สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการธรรมะบริหารชีวิต
และบริหารจิตให้ใจเป็นสุขค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะเข้าไปสอบถามธรรมะพระอาจารย์ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง วิธีสร้างตนให้เป็นผู้มีทรัพย์มากทำอย่างไร พี่นิ่มคะอยากรวยไหมคะ
อยากค่ะ
บางครั้งเนี่ยเรานะคะ หาทรัพย์มาได้อาจรักษาทรัพย์ไม่ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามวิธีนี้กับพระอาจารย์กันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ วันนี้ค่ะฟ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ตอนที่หนึ่งวิธีสร้างตนให้เป็นผู้มีทรัพย์มากทำเช่นไรขอความกรุณาพระอาจารย์ช่วยตอบคำถามนี้ด้วยเจ้าค่ะ
ทรัพย์เป็นสิ่งที่ผู้ยังต้องอยู่ในโลกต้องใช้มัน การที่จะหามาใช้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทรัพย์นี้จะได้มานี่ต้องใช้ธรรมะ ธรรมะที่จะทำให้ได้ทรัพย์ ผู้ที่ปฏิบัติในธรรมะนี้ได้อย่างดี ซึ่งก็คือความถึงพร้อมมันในธรรมะนั้นๆ เมื่อถึงพร้อมในธรรมะนั้นๆแล้วก็จะทำให้เกิดผล คือทรัพย์ในโลกนี้ก็จะมาอยู่ในครอบครองของเรา ธรรมะที่ว่านี้ก็คือธรรมะที่เราได้ยินในชื่อว่าหัวใจเศรษฐี อุอากะสะ เป็นคำย่อ ธรรมะสี่อย่างนี้ที่เรียกว่าเป็นหัวใจเศรษฐี ก็เพราะว่าผู้ที่เป็นเศรษฐีต้องถึงพร้อมด้วยธรรมะสี่ข้อนี้ ธรรมะข้อที่หนึ่งนี้ก็คืออุทานสัมปทา คือถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร คนที่มีความขยันหมั่นเพียรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีแต่สักว่าความขยันที่จะทำแล้วทำทำทำตะพืชแล้วมันจะได้ก็ไม่ใช่แต่ทั้งหมดอ่ะขยันทำแล้วยิ่งทำยิ่งแย่ลงแย่ลงก็ได้ ทีนี้อะไรล่ะที่ทำให้ทำแล้วได้สำลิดผล ความขยันเนี่ยมันจึงรวมถึงขยันที่จะแสวงหาองค์ความรู้ ขยันที่จะฝึกฝนสร้างความชำนิชำนาญในวิชาชีพอันนั้นให้ดีเลย เมื่อขยันข้อมูลคือมีพร้อมแล้วทั้งข้อมูลองค์ความรู้และความขยันที่จะทำและทำมันจริงๆจังๆและอดทนมันได้อย่างดี แน่นอนว่าผลก็จะเกิดขึ้น ผลที่เกิดขึ้นนั่นก็คือทรัพย์ที่มันเกิดขึ้นก็แล้วแต่ว่าทรัพย์นั้นเราจะไปตีเอาว่าเป็นอะไร อาจจะเป็นแก้วแหวนเงินทองหรือชื่อเสียงก็ได้เหมือนกันนะนะเกียรติยศนะก็ได้เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรามีความต้องการ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยทำอย่างไรมันถึงจะอยู่นี่สิ บางทีได้มาแล้วมันก็หมดนะ คือคนที่ไม่รู้จักใช้ไม่รู้จักการวางแผน ใช้อย่างชนิดที่ ฟุ่มเฟือย ฟูมฟาย สุรุ่ยสุร่าย ไม่คิดให้ดีก่อนที่จะจับจ่ายใช้สอย ไม่วางแผนในการจับจ่ายใช้สอย อย่างนี้ทรัพย์อาจจะหมดได้ไวและหาได้ยาก จึงต้องมีความถึงพร้อมด้วยอะไรอีก รักษา ต้องรักษาทรัพย์นั้นไว้ ไม่ใช่หมายความว่าได้ใช้สอย แต่ใช้สอยอย่างมีแผน ใช้สอยตามความจำเป็น อาจจะมีเรื่องที่หย่อนใจบ้าง แต่อยู่ในความควบคุม ไม่ใช่หลงระเริง มัวเมานะ อย่างนี้รักษารายเหลือไว้ให้ได้ เมื่อมีรายได้ แต่ไม่มีรายเหลือเมื่อไหร่ล่ะ จะได้เป็นเศรษฐี
เจ้าค่ะ
มันต้องมีรายเหลือ จะได้มากเท่าไรก็ตาม หรือยังไม่มากเท่าไร แต่ที่เหลือนี่สิสำคัญ ทำรายเหลือไว้ให้ได้ เขาเรียกว่าอดออมไว้ มันก็มีเพิ่มขึ้นนะ พอมันมีเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็จะเอาไปเป็นทุนได้ ไปขยายงานที่เราจะทำให้มันโตขึ้น กว้างขวางขึ้น รายได้มันก็เพิ่มตามจำนวนทุนที่เราลงงานที่เราสร้าง อย่างนี้ความเป็นเศรษฐีมันจะไปไหนล่ะ และไม่ใช่ว่าธรรมะแค่สองข้อนี้นะ ยังมีเรื่องการคบค้าสมาคม คบหากัน คือต้องการกัลยาณมิตร ดังนั้นผู้ที่มีความถึงพร้อมด้วยกัลยาณมิตรเนี่ยคือมีมิตรที่ดีจริงใจ ไม่หลอกลวง ไม่ทรยศ ไม่หักหลัง กัลยาณมิตรเนี่ยก็มีคุณของกัลยาณมิตรอยู่นะ ก็จะไม่อธิบายให้กว้างตรงนี้หรอกนะ เอาเป็นว่าสั้นๆว่ามิตรที่ดี มิตรแนะนำประโยชน์ มิตรมีความรักจริงใจ มิตรไม่ปอกลอก ว่าประมาณนี้ก่อน
แค่นี้ก็หายากแล้วเจ้าค่ะ <chuckles>
โอ้นั่นนะสิ นี่กัลยาณมิตรนี่สำคัญนะ เพราะเราเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ การทำงานต้องการกัลยาณมิตร ทำธุรกิจต้องการกัลยาณชน คือคนที่มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ ประกอบอาชีพก็ต้องซื่อสัตย์กัน ซื่อสัตย์ต่อกันนั้นก็คือกัลยาณมิตร ธรรมะข้อสุดท้ายก็คือสมชีวิตา สมชีวิตาเนี่ยคือการใช้ชีวิตอย่างพอเหมาะพอสม ภาษาที่นิยมกันในปัจจุบันนี้ไม่นานมานี้ก็คือเป็นอยู่พอเพียง เป็นอยู่พอเพียงคือไม่ใช่ว่ามีมากแล้วใช้น้อยจนเกิดความยากลำบากนั้นก็ไม่ใช่ มีน้อยก็ใช้มาจนเกินตัวก็ไม่ใช่ คือความเหมาะสมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะว่าบุคคลเนี่ยมีความจำเป็นประมาณไหน มีอะไรต้องรับผิดชอบในการดูแลจับจ่ายใช้สอย วางแผนในการใช้สอย แน่นอนและบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้เกินบ้าง แต่เขาเรียกว่าสรุปแล้วต้องไม่ขาดทุนในที่สุดนั่นแหละ ความพอดี ความพอเหมาะพอสม ความสมเหตุสมผล อย่างนี้ไม่เป็นเศรษฐีให้รู้ไป และจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือคำว่าเศรษฐีเนี่ยคำว่าเศรษฐีเนี่ยแปลว่าผู้ประเสริฐ ดังนั้นคนมีทรัพย์อย่างเดียว บางคนไม่ได้ชื่อว่าเศรษฐี เพราะเขา อาจจะร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมาด้วยทุจริตคนที่ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมามากจนมากมายเขาไม่เรียกว่าเศรษฐีเขาเรียกคนมีทรัพย์อาจจะทรัพย์ที่ได้มาโดยทุจริตแต่เศรษฐีเนี่ยทรัพย์ต้องได้มาอย่างสุจริตได้มาอย่างมีคุณธรรมมีศีลธรรมยุติธรรมเป็นทรัพย์ที่บริสุทธิ์และเศรษฐีที่แปลว่าผู้ประเสริฐนั้นเขาใช้ทรัพย์ที่เป็นประโยชน์เป็นสาระให้แก่ตนและในบุคคลที่เขาต้องรับผิดชอบต้องดูแลหรือเสียสละให้กับผู้คนหรือองค์กรที่เขาต้องการความช่วยเหลือต้องการการอนุเคราะห์เมื่อมีทรัพย์มากก็จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้มากเมื่อประโยชน์เกิดขึ้นได้มากเขาจึงได้ชื่อว่าเศรษฐีนะนี่เขาเข้าใจตามนี้นะนี่คือเศรษฐีในความหมายนี้นะ
เจ้าค่ะ
และที่บอกว่าคนที่จะเป็นเศรษฐีได้เนี่ยเขาไม่ใช่มีทรัพย์ซึ่งเป็นทรัพย์ภายนอกอย่างที่ว่ามาเท่านั้นเขาต้องมีทรัพย์ภายในทรัพย์ภายในแน่นอนต้องเป็นอะไรคุณธรรมความดีที่เขามีและเรื่องนี้ก็จะไปต่อในตอนที่สอง
เจ้าค่ะ
เรื่องอริยทรัพย์ซึ่งเป็นทรัพย์ภายในเกริ่นเอาไว้เท่านี้ก่อน
เจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าคะ อย่างบางท่านที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมั่งมี อยากจะร่ำรวยบ้าง แต่ทำยังไงได้เมื่อพื้นฐานชีวิตที่เกิดมานั้นไม่เท่ากัน วันนี้ที่ฟ้าได้ฟังพระอาจารย์แล้ว มีความคิดว่าจากที่เราเนี่ยได้ยินคาถาอุอากาสะมานาน นั้นแสดงว่าแค่เราท่องคาถาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรารวย และการที่ขยันอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เรารวย แต่ว่าต้องศึกษาหาข้อมูลในวิชาชีพนั้นๆ แล้วพัฒนาไปให้การงานของเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่คาถาที่ว่าอุอากาสะนั้นไม่ใช่มีไว้ให้แค่ท่องให้ท่องเพื่อให้จำได้เพื่อจะนำไปประพฤติไปทำไปปฏิบัติมันจึงจะเกิดผลเข้าใจตามนี้
เจ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อช่วงที่สองในเรื่องของทำอย่างไรให้เราเป็นผู้มีอริยทรัพย์ภายในค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าจะเลือกผู้โชคดีค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามเพจฟ้ามอบสุข คอยกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์อยู่เป็นประจำ วันนี้ฟ้าจะเลือกมา ห้า ท่านนะคะ ที่ได้รับของขวัญสุดพิเศษที่พระอาจารย์มอบให้ในช่วงปีใหม่เลยค่ะ อย่างแรกค่ะคือพระกิ่งชัยวัฒน์วันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีพระห้อยคอ แล้วหากคุณนะคะ เป็นผู้โชคดีนำพระกิ่งชัยวัฒน์นะคะ ไปใส่กรอบห้อยคอเป็นมงคลสูงสุดเลยค่ะ อย่างที่สองค่ะ หนังสือบริหารจิตสำหรับผู้ใหญ่ หนังสือเล่มนี้พิเศษมากๆ ตรงที่เป็นหนังสือของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร รวมถึงสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เปิดเข้าไปรับฟังธรรมะดีๆ จากสมเด็จพระสังฆราชเจ้าได้เลยค่ะ อย่างที่สามค่ะ ชีวิตนี้น้อยนัก หนังสือเล่มนี้มีคุณค่าทางจิตใจมากๆ หากว่าคุณได้อ่านนะคะ จะทำให้ทุกเวลาที่มีอยู่ในโลกใบนี้ สร้างคุณค่าให้กับชีวิตคุณได้จริงๆค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ รูปของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร หิ้งพระไหนที่ยังไม่มีท่านตั้งเอาไว้ ต้องหารูปของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า นี่คือมงคลสูงสุดในชีวิตจริงๆค่ะ และมาพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการธรรมะบริหารชีวิต
และบริหารจิตให้ใจเป็นสุขค่ะ
วันนี้ฟ้าและพี่นิ่มขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ